ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ช่างบอสในช่องค่ายบั้งไฟซุปเปอร์เหน่ง เดี๋ยว EP นี้ผมสิมาเว้าเรื่องมือหัวบั้งไฟนะครับ มือหัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่ขาดบ่ได้นะครับ สำหรับกระบวนการที่เฮ็ดให้บั้งไฟเบาได้นะครับ แต่ว่าก่อนสิเข้าเรื่องมือหัวนี่ผมก็ขอกราบขอบคุณ FC หลายๆ นะครับ ที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของทางช่องค่ายบั้งไฟซุปเปอร์เหน่งเฮานะครับ แล้วก็ FC ที่ส่งดาวมาให้นะครับ ผมก็ถือว่าขอบคุณหลายๆ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อๆ ไปนะครับ เป็นสร้างสรรค์ผลงาน มาครับ มาเว้าเรื่องมือหัวกัน มือหัวของแต่ละค่ายเนี่ยจะใส่บ่เท่ากันนะครับ บางอาจารย์บางค่ายบ่ใส่ตั้งแต่ขีด 2 ไปจนฮอดขีด 8 นะครับ ถึง 2 ขีดนะครับ ก็แล้วแต่ค่ายว่าค่ายใดจะใส่หลายใส่น้อย คันมือหัวเป็นหยังคือใส่น้อย เพิ่นใส่น้อยนี่ก็แสดงว่าคือมาดเพิ่นหลาย เพิ่นเป่าได้ดีนะครับ เพิ่นเป่าได้ดี เพิ่นก็เลยใส่มือหัวน้อยนะครับผม แล้วก็คันใส่มือหัวน้อยเนี่ยก็คือต้องหางมันต้องสัมพันธ์กับหางนะครับ ต้องเดินหางหลาย ต้องเดินหลายนะครับ คันมือหัวน้อยต้องเดินหลาย เดินอาจจะเดิน 2 เซนครึ่ง 3 เซนนะครับ หรือ 3 เซนครึ่ง หรือว่า 2 เซนนี่นะครับ จะโดยประมาณนี้ แต่ว่าทางค่ายผมเนี่ยจะใส่อยู่ที่ขีด 8 นะครับ 1.8 ขีด ผมจะใส่มาดบ่หลายนะครับ เพราะว่าผมจะให้มือดำหลาย เพราะว่าหลักการของผมเนี่ย ผมต้องการบั้งไฟมันเป่าบั้งได้โดนจังซี่นะครับ เป่าบั้งได้หลาย โดยที่บ่ทำลายบั้งนะครับ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้บั้งเบาได้นะครับ ผมเลยใส่มือหัว 1.8 ขีดนะครับ แต่ว่าผมจะใส่มาดบ่หลายนะครับ จะเน้นเป็นมือดำซะส่วนหลายนะครับ ทีนี้พอผมใส่มือหัวหลายเนี่ย ในการเดินหางมันก็ต้องสัมพันธ์กับหางนะครับ ผมสิเดินหางบ่หลายนะครับ สิเดินหน่อย สิเดินหางหน่อยของทางค่ายเฮานะครับ เพราะว่ามือหัวกับสูตรหางเนี่ยมันต้องไปนำกันนะครับ เฮาจะบ่แม่นว่าเอาสูตรหัวอาจารย์ท่านนี้ไปใส่แล้วก็ใส่สูตรหางอาจารย์ท่านนี้ มันประสิทธิภาพมันจะบ่เต็มร้อยครับ มันจะบ่เต็มร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมือหัวกับสูตรหางนี่ต้องไปนำกันนะครับ อันนี้ผมสิเป็นเว้าเป็นแนวทางนะครับ คันผู้ใดติดตามคลิปผมเนี่ย ก็สิได้ความรู้บ่หลายก็น้อยนะครับ ก็สิได้ความรู้เพื่อไปปรับปรุงในการเฮ็ดบั้งไฟเจ้าของนะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นบั้งไฟสิเบาได้นะครับ ก็ย้อนสูตรมือหัวนะครับ กับสูตรหางเนี่ยต้องไปนำกันนะครับ บั้งไฟถึงจะเบาได้ดีนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะครับผม คันถูกใจก็กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ หรือว่าจะถูกใจมากกว่านี้ก็สมัครเป็นสมาชิกของช่อง หรือว่าจะกดให้ของขวัญนะครับ หรือว่าดาวต่างๆ นะครับ ผมก็จะขอบคุณหลายๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันสิเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ